ว้าวแกคลิปนี้บอกเลยนะว่าใครก็ตามที่กำลังทานวิตามินซีอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ย DrPONG แกหกสิบเม็ด สองเดือนทานวันละหนึ่งเม็ดเท่ากับสองเดือนหกสิบเม็ดแบบนี้คือราคาจึ้งจิตจึ้งใจมากส่วนใครก็ตามที่แบบเฮ้ยหกสิบเม็ดมันอาจจะ ยังไม่เคยลองแต่อยากจะลองอยากจะลองแบบวันละเม็ดก่อนสามสิบเม็ดก็มีกระปุกเล็กแต่แนะนำให้เชียร์ซื้อซื้อกระปุกใหญ่ไปเลยคือโคตรจะคุ้มโคตรจะดีแล้วมันถูกมากแกจะได้ไม่ต้องซื้อมานั่งซื้อสามสิบเม็ดสามสิบเม็ดมันเปลือง เผลอๆแพงกว่าอีซื้อหกสิบเม็ดหนึ่งกระปุกด้วยฉันเชียร์ให้เธอซื้อหกสิบเม็ดหนึ่งกระปุกสามกระปุกก็ลดสองกระปุกก็ลดหนึ่งกระปุกก็ลดเดี๋ยวจะทิ้งพิกัด DrPONG Official ไว้ให้ใครที่อยากได้วิตามินซีแบบ Max Dose แล้วไม่เป็นพิษต่อระบบเขาเรียกอะไรอะกระเพาะเนี่ย คือต้องต้องให้เขาเลยนะคะเพราะว่าฉันทานตื่นเช้ามาวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดตลอด ฉันชอบมากแล้วฉันอยากจะเชียร์ทุกคนได้ไปซื้อกัน